คอนโซลนี้อย่าบอกนะ Nismo หมดเลยพี่
ใช่ครับ เป็น Nismo คือโน่ย้ายของพี่ใช้ของมาเพราะว่าตัวบ้านเราอะตรงเนี้ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าครับ
ก็เลยเปลี่ยน จริงๆ ตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนหรอก
ครับผม
แต่อยากได้เป็นคอนโซลให้มันตรงรุ่นแล้วก็
อ่า
ครบๆเนี่ยครับ กระจกพับ
อ่าฮะ
traction control ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้
ครับผม
อันนี้จะหายากกัน
อ๋อก็คือถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแค่เนี้ยเราก็ต้องยกคอนโซลหน่อยพี่
ใช่
โอ้โหเปลี่ยนชิ้นเดียวไม่ได้นะเพื่อนก็คือต้องยกชุดเลยตอนนี้ค่าใช้จ่ายทั้งคันประมาณเท่าไหร่พี่โนเบ็ดเสร็จ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าสองรอบรวมกันน่าจะมีสัก6-7 แสนอะขำๆแต่
แตะ น่าจะแตะล้านนะผมว่าเนาะ น่าจะแตะล้านแหละ
เพราะว่ามันทำไปหลายรอบมาก
แล้วต้องมีเก็บอะไรอีกไหมพี่คันนี้
เก็บครับเดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Nissan March Nismo เลยผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่โนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย
ประมาณ3ปีนะพี่เนาะประมาณ3ปีเอาจริงๆคันนี้ผมเคยมารีวิวรอบนึงแล้วถูกไหมพี่โน
3 ปีครับ ใช่
ถือว่าต่างไปจากเดิมเยอะไหมพี่โน
อัปเกรดไปอย่างเดิมค่อนข้างเยอะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูใหม่แล้วกันนะเพื่อนว่า
ใช่
Nissan March คันนี้ทำอะไรบ้างคันนี้เป็น March ตัวไหนปีไหนพี่โน
Nissan March ปี 2010 ครับ
ครับผม
เป็นเกียร์ออโต้รุ่นรองท็อป
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงทำไมถึงชอบ
ใช่
Nissan March พี่
คือเมื่อก่อนทำงานนิสสันอยู่แล้วครับเป็นเจ้าที่เป็นช่าง
อ๋อ
แล้วก็ทำงานเป็นทางด้านเซลล์ของนิสสันอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
ก็เลยชอบ
ครับผมก็คือคันนี้จะเป็นรอบคันก็คือเป็นตัว Nismo ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผม
คือคันนี้ที่อัปเกรดมาล่าสุดก็คือซื้อรถจากญี่ปุ่นที่เป็น March Nismo ครับ
ครับ
ทั้งคัน
ครับผม
ครับผม แล้วก็เอามาย้ายของเข้ากันในรถคันนี้
ครับผมอ๋อก็แสดงว่าจะต้องมี Nissan March ตัว Nismo ของญี่ปุ่นอีกหนึ่งคันถูกไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคเอาง่ายเลยคือคันนี้เป็นรถบ้านเราแต่ว่ามีแค่กระดองถูกไหมพี่ถ้าพูดง่ายๆเนาะ
ใช่ใช้แค่กระดองเลยแหละ เพราะว่ารอบที่แล้วรถบ้านเรามันจะเป็นเครื่อง3สูบ 1,200แต่รอบนี้คือเป็น1,500สี่สูบ
มีแค่กระดองอย่างเดียว อ่า ครับผมเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนั้นเพื่อนว่าคันนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้างอย่างด้านหน้าทำอะไรบ้างเนี่ยพี่โน
ครับ ก็กันชนหน้าของ March Nismo ทั้งชุดนะครับ
ครับผม
ก็รายละเอียดก็จะครบๆก็จะประมาณนี้ กระจังหน้า charcoal โลโก้ Nismo
ครับ
ไฟ daylight อุปกรณ์ครบๆนะครับ
ครับ ครับเพื่อนเรามาดูด้านหน้าใกล้นะนี่กันชนหน้าก็จะเป็นตัว
ประมาณนี้
Nismo เนาะแล้วก็ไฟหน้าทุกอย่างคือยก Nismo หมดเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้ย้ายมาครับ
มันต่างยังไงกับบ้านเราพี่ไฟหน้า
คือตัวบ้านเราอ่ะจะมีแค่ประมาณปี 2014-15 ที่มันเป็นโคมไฟหน้าสีดำ
ฮะ
ด้านในครับแต่ถ้าเป็น
ครับผม
Nismo ที่ญี่ปุ่นที่ขายเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลย
อ๋อโอเคโอเคก็คือรอบคันเราไม่ต้องดัดแปลงถูกไหมพี่
ไม่ต้องครับยกใส่ได้เลย
อ๋อยกใส่กันได้เลยตรงรุ่น
ใช่แก้ม เราได้มาจากญี่ปุ่นที่มีคิ้วก็ยกใส่ได้เลย
ครับผมครับผมประมาณนี้กันชนหน้าจบแล้วกระจังทุกอย่างเป็น Nismo หมดเลยนั้น เพื่อน
Nismo S ครับตัวนี้
ครับผมแล้วก็ไฟหน้า Nismo หมดเลยนะแล้วก็จะมีฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากระโปรงคาร์บอนแล้วอย่างแก้มต้องเปลี่ยนเพิ่มไหมพี่
แก้มจริงๆใช้ของเดิมก็ได้ครับ แต่ว่าคันนี้ได้มาพร้อมกับแก้มกับคิ้วก็ใส่ทั้งแก้มเลย
ฮะ อ๋อ ก็คือคันนี้
แล้วพอดีได้มาเป็นสีดำเหมือนกันด้วย
ครับผมครับผมประมาณนี้แก้มก็คือเขาจะมีคิ้วตรงนี้นะเพื่อนนี่ตรงนี้
ใช่ครับคิ้วล้อเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเขาจะไม่มีถูกไหมพี่ไม่มีโอเคแล้วอย่างล้ออันนี้เป็นตัวไหนเนี่ยพี่โน่
ไม่มีครับไม่มี เป็น TE 37ครับผม
ครับผม
ตัวนี้จะหายากนิดนึง
กว้างออฟยังไงพี่
กว้าง7 ออฟ23ครับ
ออฟ23นะเพื่อนไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ
ใช่ครับ ไม่ค่อยได้เจอ
ครับผมในไทยนะตอนนี้หายากไหมพี่
พอสมควรครับแล้วก็ราคาขึ้นกันมากๆแสนกว่าๆที่เห็นนะ
ประมาณเท่าไหร่ละพี่ตอนนี้ แสนกว่าๆนั้นเพื่อนครับผมออฟ23นั้นเพื่อน
แสนกว่า ใช่
ยางพี่โน่จะใช้เป็น205เนอะพี่เนาะ
205 50 15
ครับผมปกติมาร์ทเขาจะ195ถูกไหมพี่
ถึงก็50
195
ก็ถือว่าแย่ละ
ครับผมแต่อันนี้พี่โน่เขาใส่205เนอะพี่เนาะครับผมแล้วมีผลอะไรต่อการขับขี่ไหม
จริงๆแล้วมันทำให้ขับขี่ดีขึ้นเพราะว่ารถเรามันเป็นรถเล็กแล้วก็เครื่องมันใหญ่แล้วก็ทำช่วงล่างรองรับกับแรงม้าที่จะ
อ่า ครับผม
up step ในต่อไปด้วย
ครับผมครับผมอ่ะเรามาดูเบรกนิดนึงอันนี้เบรกเป็นตัวไหนเนี่ยพี่โน่
ใช่ ของ Nismo มาเลยครับยกแพมาเลย
อ๋อคือเบรกเป็นตัว Nissan Nismo เลยถูกไหมพี่
ใช่
ครับผมก็คือเอาง่ายๆเลยคือเขาจะมีตัว March Nismo อีกคันหนึ่งนะเพื่อนก็คือย้ายจากคันนั้นอะเอามาใส่คันนี้เลยนะแล้วอย่างช่วงล่างคันนี้พี่โน่
เป็นโช้ค Öhlins ครับ
อ๋อเป็นโช้ค Öhlins เลย
ใช่เป็นโช้คตรงรุ่นของ
ครับผม
Nismo เหมือนกันเป็นของแต่งเขาเหมือนกัน
ครับผมครับผม นี่นะผมไปดูเบรก มันต่างยัง
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านแต่งรถสำหรับสาวก Honda กันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะขับ Honda Accord G10 หรือว่า Civic FE Civic FC หรือว่า Civic FK หรือว่ารุ่นไหนของ Honda ทางร้านธัญญาออโต้มีของแต่งครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งล้อเบรกยางโช้คท่อ หรือว่าจะแปลงหน้าจาก Civic FE เป็นตัว Civic Type R หรือจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีครบทุกอย่าง และที่สำคัญ ช่างที่ธัญญาออโต้ยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถ Honda มากกว่า 25 ปี และยังเป็นอดีตช่าง Honda ทุกคน เรื่องการถอดประกอบมั่นใจได้ 100%และยังมีบริการรับส่งรถลูกค้าที่เอามาแต่งที่ร้านธัญญาออโต้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงจูนพร้อมขึ้น dyno และยังมีชุดแต่งคาร์บอนแบรนด์ NK อีกด้วย และยังสามารถสั่งของแต่งแบรนด์ระดับโลกได้อีกด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากจะแต่งรถที่ธัญญาออโต้นะครับ ผมจะขึ้นเพจ Facebook ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทักไปสอบถามราคาของแต่งกันได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญราคาพิเศษแน่นอน
ไงกับบ้านเราพี่ตัวเบรก
บ้านเรามันจะเป็น240
อ่าฮะ
กว่ามิลแต่ว่าอันนี้มันจะ262มิล
ครับผม
ประมา
จานจะใหญ่ขึ้นครับผม
ณ ใหญ่ขึ้นแล้วก็เบรกดีขึ้น
ครับผม ครับผม
จานเบรกหนาขึ้น
ครับผมประมาณนี้อย่างกระจกข้างอันนี้คือเป็น Nismo หมดเลยป่ะพี่
ใช่ครับก็ยกมาทั้งนี้เลยถอดน็อต3ตัวก็คือได้มาทั้งคันเราก็ถอดใส่เลย
ครับผมก็คือทั้งเบ้าเดี๋ยวผมไล่กันนะเพื่อนก็คือทั้งเบ้านี้เลยนะเป็น
พอนี้เปลี่ยนทั้งประตู
Nismo เนาะแล้วก็ผมไปดูเลนส์ก็คือเป็นเลนฟ้าตัดแสงก็เป็น Nismo นั้นเพื่อนประตูนี้ก็คือเรายก Nismo เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับก็คือเปลี่ยนประตูทั้งหมด5บานเลย
โอ้โหนี่นั่นเพื่อนสุดมาก
ได้มาจากญี่ปุ่นเนี่ยริ้วรอยยังมีอยู่เลยแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำสีเห็นไหม
อ๋อ มันต่างยังไงกับบ้านเราพี่ประตู
บ้านเรามันไม่มีปุ่มตัวนี้
ครับผมก็คือเป็นตัว
ถ้าเป็นตัวมันจะมีเฉพาะตัวท็อป
keyless นะพี่เนาะเป็น keyless
เป็น keyless ตอนนี้อัปเกรดก็เป็นกุญแจ keyless แล้ว
ครับผมก็คือฟิล์มไม่ต้องติดก็คือเป็นสีเขียวเนาะพี่เนาะเป็นกระจกเขียวเลย
ไม่มีเขียวเลย ใช่
กันสาดตรงนี้ก็คือของญี่ปุ่นหมดถูกไหมพี่มางี้เลย
มาอย่างเงี้ยครับมาทั้งประตูเลย
ก็คือทั้ง4บานเลยถูกป่ะพี่
ใช่ครับห้าเลยฝาตรงฝาท้าย
อ๋อ5 บานเลยประตูหลังด้วยโอ้โห
กระจกบานหน้าด้วย
กระจกบานหน้าด้วย
เนี่ยกระจกบานหน้าอันนี้ไม่ค่อยสวยมากก็ได้มามีรอยสะเก็ดหินจากญี่ปุ่นมา
อ๋อ
แต่เราก็อยากได้ที่มันความเป็นญี่ปุ่น
โอเคพี่โอเคพี่แล้วก็สเกิร์ตข้างผมไปดูนะเพื่อนก็คือเป็น Nismo หมดเลยนะ
ใช่
ครับผมอ่ะผมไปดูล้อท้ายล้อท้ายอันนี้คือเราเปลี่ยนเบรกด้วยถูกไหมพี่
อันนี้เปลี่ยนแพรมาเป็นของ Note Nismo R
Note Nismo R
R ใช่ตัว R จะเป็นตัวพิเศษที่เป็นดิสเบรกหลัง
ครับพี่
เราอะเอามาใส่ Nissan March
ครับผม
เพื่อรองรับแรงม้าในอนาคต
โอเคโอเคนี่นั้นเพื่อนชุดท้ายประมาณนี้แล้วอย่างด้านหลังมีอะไรบ้างเนี่ยพี่โน
ก็เปลี่ยนฝาท้ายทั้งฝาครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนใหม่จากรอบที่แล้วก็จะเป็นไฟตัวไม่ LED ของ Note Nismo
อ่า ครับผม
สปอยเลอร์หลังชิ้นครอบอันนี้ตัวนี้ก็อัปเกรดเพิ่มขึ้นมา
อ่า ครับผม
แล้วก็มี หูลากหลังโอโมริ Factory แท้ญี่ปุ่น
ครับ
ไฟ daylight รอบที่แล้วใช้ไม่ได้รอบนี้ใช้ได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเคกัน
เพราะว่ามีชุดสายไฟมาครบแล้ว
ครับกระชนท้าย Nismo แล้วก็มีหูลากนั้นเพื่อนไฟท้าย Nismo ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ไฟท้าย Nismo ฝาท้ายก็เป็น Nismo กระจกทุกอย่างเป็นสีเขียว
Nismo หมดแล้ว
Nismo นั้นเพื่อนแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าหางหลังได้ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เป็นสปอยเลอร์แล้วกัน
หางหลังเนาะเป็นสปอยเลอร์หลังนั้นเพื่อน
เพราะของเดิมมันจะมีอยู่แค่ไฟท้ายเนี่ยแต่เนี้ยคือครอบเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง
ครับผม โอเคพี่ประมาณนี้แล้วอย่างท่อคันนี้เดินไงเนี่ยพี่โน
เป็นคลัตช์ไทเทเนียมครับปลายท่อ3นิ้วเดินท่อทั้งเส้นเป็น2นิ้วครึ่ง
อ่าฮะ ก็คือตั้งแต่หลังเทอร์โบถูกไหมพี่
ใช่ครับ
หลังเทอร์โบเลยโอเครอบคันประมาณนี้ก็คือเป็น Nismo ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูภายในสักนิดนึงดีกว่า ภายใน Nismo หมดเลยไหมเนี่ยพี่
ทั้งหมดครับย้ายทั้งคันพรมย้ายหมดคันกงคันเกียร์
โอ้โห ทุกอย่างก็คือ Nismo หมดเลยถูกไหมพี่แผงประตูนี้คือเป็น
อะไรย้ายได้ย้ายหมด
Nismo หมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
มาต่างไงอะบ้านเราอะพี่
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีเป็นพลาสติก
อ่าฮะ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นสีดำ มือเปิดตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียม
อ๋อ ครับผม
ใช่
โอเคผมไล่ล่างก่อนดีกว่าเพื่อนพรม Nismo ถูกไหมพี่
Nismo ครับ
พรม Nismo นั้นเพื่อนแป้นเหยียบทุกอย่าง Nismo หมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือ Nismo หมดเลยนั้นเพื่อนแล้วก็พวงมาลัยอ่ะผมไม่ดู
ก็เป็น Nismo Alcantara ครับ
อ๋อคือเขาจะเป็นตรงนี้ Alcantara นั้นเพื่อนอ๋อครับผมเรือนไมล์ก็
ใช่ครับ
Nismo นะพี่เนาะ
Nismo ครับ220
คอนโซลนี้อย่าบอกนะ Nismo หมดเลยพี่
ใช่ครับเป็น Nismo คือโน่ย้ายของพี่ใช้ของมาเพราะว่า ตัวบ้านเราอะตรงเนี้ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนจริงๆตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่อยากได้เป็นคอนโซลให้มันตรงรุ่นแล้วก็
ครับผม อ่า
ครบๆเนี่ยครับกระจกพับ
อ่าฮะ
traction control ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้อันนี้จะหายากกัน
ครับผม อ๋อก็คือถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแค่เนี้ยเราก็ต้องยกคอนโซลหน่อยพี่
ใช่
โอ้โหเปลี่ยนชิ้นเดียวไม่ได้นะเพื่อนก็คือต้องยกชุดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช่คอนโซลกลางก็ได้มาครบหัวเกียร์ได้มา
อ่าฮะ
ช่องแอร์อะไรเงี้ย
ก็คือ Nismo หมดถูกไหมพี่
ทั้งหมดครับ
อ่ะทุกคนนี่
เพราะว่า
ชุดนี้นะ Nismo หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยแผงตรงเนี้ย หัวเกียร์ทุกอย่าง Nismo หมดเลยนะแล้วก็จะมีตำแหน่งบอกเกียร์ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นไหม
ตำแหน่งบอกทงบอกเกียร์ได้ครบ
ก็คือเป็นของ Nismo เขาหมดเลยนะเพื่อน เบาะทุกอย่างก็ Nismo ถูกไหมพี่โน
ใช่ครับได้มาอย่างนี้เลย
โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะเพื่อน
ได้มาสวยๆเลย
ครับผมก็คือเขาจะเป็นเหมือนเป็นผ้านะพี่เนาะ
เป็น Alcantara ผสมผ้า
อ๋อเป็น Alcantara ผสมผ้าโอเคโอเค แล้วหลังคาพี่
หลังคาเป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อก็คือ
เหมือนกันตัวนอกตัวไทยเหมือนกัน
อ๋อตัวนอกตัวไทยเหมือนกันหมดเลยหลังคา
ใช่ใช่
โอเค ตรงนี้ก็จะมีตัว ปรับบูชไฟฟ้านั่นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมดูเครื่องนิดนึงดีกว่าพี่โน
ได้ครับ
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนิดนึงเนาะว่า Nissan March Nismo คันนี้จะ มีทำ step อะไรบ้างนะครับ อย่างเครื่องคันนี้ทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะพี่โน
ทำไปถึงไหนแล้วอ๋อตอนนี้คือเราย้ายของจาก วางเครื่องก็คือยกมาทั้งแพเนาะจากหัวตัด Nismo
อ่าครับ
ก็ย้ายเข้าไปเป็น4สูบแล้ว
อ่าครับ
ทำการเซ็ตเทอร์โบเข้าไป
ครับ
สร้างท่อไอดี
ครับ
ครับผมแล้วก็ สั่งรางหัวฉีดสั่งทำพิเศษ
อ่าครับ ครับผม
เพราะว่าบ้านเรายังไม่ค่อยมีของแต่ง
อ่าครับผม
แล้วก็สร้างคานหน้าใหม่เดินท่อไหลกลับ น้ำมันใหม่ระบบน้ำมัน regulate
อ่าครับผม
เพื่อความปลอดภัยรถซิ่งต้องมี
ครับผม คันนี้เกียร์ Nismo ด้วยไหมพี่
เกียร์มาตรงรุ่น Nismo เลยครับเป็นเครื่องรหัส HR15DE เลยตรงรุ่นเลย
อ๋อก็คือเกียร์เขาเลย อ่าครับผม คันนี้คร่าวๆกี่ม้าเนี่ยพี่โน
ใจอยากได้400แต่ตอนนี้จูน
อ่าฮะ
low boost ไว้อยู่ที่ประมาณบาร์หนึ่งน่าจะ300เห็น
ประมาณ300ต้องมีถูกไหมพี่
300ต้องมีครับ 300ต้องมี
ครับผมเออพี่โนถามหน่อยดิตอนนี้ Nissan March อะของเล่นมันเยอะไหมพี่
จริงๆของเล่นเยอะมากครับแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ประมูลใน
อ่าฮะ
Yahoo Japan กัน
อ๋อ
คนไทยเนี่ยแหละเข้าไปกดประมูลกัน
อ่าครับผม
แล้วก็มีกลุ่มคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยหรือว่าคนที่ใช้รถเนี่ย
อ่า
กลับมาเล่น Nissan March กันเยอะมาก
อ่าครับผมครับผม
เพราะรถมันใช้คล่องตัวจอดในเมืองได้
ครับผมแล้วอย่างของแต่งที่พี่โนใส่มาเงี้ยตอนนี้หายากไหม
ครับ จริงๆแล้วหายากไหมมันยกเลิกการผลิตเป็นบางชิ้นไปแล้ว
อ่า
แล้วก็คนเล่นจำนวนค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
เก็บรถกันเก็บของกันคือคันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะ
อ่าครับ
คือคันนี้คือ จ
อ่าครับ
อดเลยปีหนึ่งขับแบบไม่กี่วันอะไรเงี้ย
อ่าครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยคือตอนเนี้ยถ้าเกิดอยากได้คือแทบจะต้องซื้อทั้งคันมาเลยถูกไหมพี่
จริงๆแล้วถ้าเอาคุ้มๆกำเงินก้อนๆอะไรเงี้ยสัก250,000อย่างเงี้ยซื้อรถจากญี่ปุ่นมา
อ่าฮะ อ๋อ
ได้ของครบๆเรามีรถอยู่แล้วผมว่าคุ้ม
อ่าครับผมแล้วเราจะแยกไงอะพี่โนว่าคันเนี้ยเป็น รถแท้รถเทียบ part แท้ part เทียบอะไรเงี้ยพี่
จริงๆแล้วกันชนอ่ะผมยังไม่เคยเจอปลอมนะแต่เคยเจอแบบกันชนที่แบบตัดครึ่งมาต่ออะไรอย่างงี้เฉยๆ
อ่าฮะ อ่าอ่า
แต่ยังไม่เคยเจอกันชนที่แบบ เป็นงานปลอมเคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้รับความนิยม
อืมโอเค
ใช่มันไม่ได้ความแข็งแรงอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้มันแข็งแรงกว่า
อ่า อ่าครับผมตอนนี้ค่าใช้จ่ายทั้งคันประมาณเท่าไหร่พี่โนเบ็ดเสร็จ
ถ้าสองรอบรวมกันน่าจะมีสัก6-7 แสนอะขำๆแต่
แตะ น่าจะแตะล้านนะผมว่าเนาะ น่าจะแตะล้านแหละ
เพราะว่ามันทำไปหลายรอบมาก
แล้วต้องมีเก็บอะไรอีกไหมพี่คันนี้
เก็บครับเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวใส่เบรก4ล้อใหม่
ใส่เบรกสี่ล้ออีก
ใช่
โอ้โหโอเคได้เลยพี่โนถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนพาไปลองขับรถเล่นหน่อยเนาะ
เดี๋ยวลองไปนั่งเล่นดู
ได้เลยอ่านเพื่อนเดี๋ยวเราไปลองนั่งรถเล่นดูมาดูซิว่าคันนี้จะ
ว่า
feeling ประมาณไหนนะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครที่อยากจะทำรถ Nissan March ให้เป็น Nismo แบบนี้ก็ติดต่อพี่โน่แกได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อบนรถเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในเจ้า Nissan March Nismo แล้วนะ เดี๋ยวจะมาลองวิ่งให้ดูมาดูซิว่าคันนี้ feeling การขับขี่จะประมาณไหนและจะแรงแค่ไหนนั้นเพื่อนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปค่าโช้คนี่แพงไหมเนี่ยพี่โน
ตอนนี้ก็40,000กว่านะครับ
หายากไหมพี่
นี่ของ used นะเบิกใหม่ก็ประมาณ100,000
โอ้โหช่วงล่างเหรอพี่
ใช่
ช่วงล่าง Öhlins นั้นเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ part Nismo อย่างเงี้ยพี่ ต้องสั่งจากไหนอะพี่
จริงๆแล้วในไทยก็มีคนขายนะครับก็จะมีห้องซื้อขายอะไร
อ่าครับ
Nissan March Nismo
อ่าครับผม
โนต Nismo อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเข้าไปในห้องพูดคุยกันได้ครับมีคนลงขายอยู่หลายๆเจ้า
อ่าครับผม ครับผมปกติอู่พี่โน่ทำอะไรบ้างครับพี่
เรารับซ่อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถทุกรุ่นครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นนิสสันก็จะมีของค่อนข้างครบนิดนึง
อ่าครับผม
ยี่ห้ออื่นก็มีครับผม
ครับผมเดี๋ยวให้พี่โน่ฝากอู่นิดนึงดีกว่าพี่
ได้ครับผมเป็นเจ้าของอู่โนโนโกช็อปวัดลาดประดุกนะครับถ้าไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผม ครับผมก็เป็นว่าใครที่ขับนิสสันอยู่อยากจะ service ใช่ไหมพี่ service เนาะ
ใช่ service ซ่อมตกแต่งได้หมดครับ
อ่า ครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ขับ Nissan March อยู่เนาะอยากจะได้ part หล่อๆแบบนี้นะก็ลองมาปรึกษาพี่โน่แกได้นั้นเพื่อนโอเคใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย